สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายของชาวราศีเมษนะคะ เมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ 15 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2560 อันนี้เป็นการทำนายภาพรวมนะคะ มีหลาย ๆ เรื่องนะคะ ยังไม่ใช่เรื่อง เฉพาะเจาะจงนะคะ ดูไพ่ใบแรกก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งแรกเลยคือแทนตัวเรานะคะ ดูลักษณะหน้าไพ่ก่อนนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า เท่าที่ไพ่รู้เท่าที่ไพ่สัมผัสได้นะคะเดือนนี้เนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนที่กำลังวางแผนนะคะหรือเรากำลังมีแผนการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเป็นภาพคนใช้ความคิดเหมือนกันแต่เป็นลักษณะความคิดที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ข้ามเข่งมากนะคะเรากำลังอาจจะมีฝันนะคะอาจกำลังตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรืออาจจะกำลังทำยังไงก็ได้ให้พ้นจากภาวะที่เป็นอยู่นะคะเพื่อจะไป เหมือนจะไปอีกก้าวหนึ่งนะคะหรือเพื่อหาทางที่จะออกจากภาวะที่เรารู้สึกอึดอัดนะคะหรือว่าเราอยากจะไปเติบโตก็ได้นะคะ ทีนี้ทำไมถึงพูดว่ารู้สึกอย่างนั้นนะคะเพราะไพ่ใบขยายอีกใบหนึ่งเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะมันเป็นการเหมือนกับ การจะออกจากสิ่งหนึ่งนะคะไปสู่อีกที่หนึ่งนะคะถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนกับว่ากำลังจะขยับขยายทำอะไรให้ตัวเองดีขึ้นนะคะถีบตัวเองไปอีกจุดหนึ่งออกจากจุดที่ดีนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ก้าวหน้าอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะกำลังจะต้องออกไปทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะบางคนก็กำลังจะไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะบางคนจะไปศึกษาต่อนะคะหรือบางคนก็กำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรที่เหมือนกับมีความเสี่ยงนิดนึงนะคะแต่ว่า มันไม่ได้เกิดไพ่ใบนี้มันเป็นความคิดยังไม่ได้ทำนะคะแต่เหมือนกับยับยั้งชั่งใจอยู่จะไปไม่ไปจะไปไม่ไปนะคะแต่พอได้ไพ่ประกอบคู่มาอย่างเงี้ยเหมือนกับมันค่อนข้างอยู่ในช่วงการเตรียมตัวมากกว่านะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะไปเพราะว่ารู้สึกว่าสถานะที่เราอยู่เนี่ยเราเริ่มอึดอัดกับมันแล้วนะคะเริ่มรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขกับมันก็เลยจะไป นะคะ ทีนี้เราดูไพ่ใบถัดมานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นขอโทษค่ะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของการงานนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ไพ่การงานใบนี้ก็จะบอกว่า มันเป็นไพ่ของผู้ใหญ่เป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ผู้ใหญ่เพ่งมองนะคะแต่ไม่ได้เพ่งจับผิดนะดิฉันคิดว่าเป็นอยู่ในการเพ่งว่าเขาอาจจะกำลังมอบโอกาสอะไรให้เรานะคะหรืออยู่ในช่วงที่พิจารณานะว่าคนคนนี้แหละเหมาะสมไหมดีไหมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าใกล้ๆแบบนี้นะพยายามนะคะทำตัวให้อยู่ในร่องในรอยหน่อยนะคะทำให้ผู้ใหญ่เขาเมตตานิดนึงนะคะ สองใบนะคะนั่นคือความหมายที่1ความหมายที่2นะคะหมายความว่าตอนนี้เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างนะคะที่ต้องพึ่งพิงผู้ใหญ่ นะคะให้การช่วยเหลือขอความช่วยเหลือนะคะหรือว่าเหมือนกับ ได้รับหน้าที่อะไรบางอย่างที่ต้องขบคิดนะคะมีโอกาสที่คนเขาจะมอบหน้าที่ที่มีความสำคัญนะคะแล้วตำแหน่งเนี้ยนะคะเขาก็คงจะผ่านการคัดเลือกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะหรือว่าดูแล้วว่าเราเหมาะสมนะคะแต่ว่าดูไพ่ใบนี้นะคะมันเป็นไพ่ของคนใช้ความคิดน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้มาเนี่ยไม่ได้แปลว่าได้มาแล้วสบายๆชิลๆนะ อาจจะได้รับมอบหมายงานที่ยากนะคะแต่ว่าได้รับความไว้วางใจ นะคะแต่ถามว่ารุ่งไหมไพ่ไม่ได้ขึ้นมาว่ารุ่งไหมนะแต่ไพ่มันขึ้นมาในทำนองบอกว่า งานอันใหม่ที่ได้รับมอบมาเนี่ยนะคะมาได้จากความเหมือนกับไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะเลยมอบให้ทำนะคะหรือผู้ใหญ่เอ็นดูเลยมอบให้ทำแต่ว่ามันจะถึงขนาดว่ารุ่งเนี่ยมันต้องดูต่อไปคือดูที่ผลงานของเราอะค่ะถ้าคุณทำผลงานดีก็รุ่งนะคะถ้าทำผลงานดีทำผลงานไม่ดีก็ร่วง เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าผู้ใหญ่มองอยู่นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินใบนี้แปลว่าจุกจุกจิกจิกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องรายจ่ายเนี่ยก็จะมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ ถ้าดูจากไพ่เนี่ยมันไม่ได้หนักหนานะไม่ได้เป็นรายจ่ายที่ทำให้เราเครียดหรืออะไรนะคะเพียงแต่ว่ามันมาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวจ่ายทางนู้นจ่ายทางนี้นะคะเล็กๆน้อยๆนะหลายอย่าง พอไพ่อีกใบหนึ่งไพ่ใบนี้นะคะก็จะขึ้นในตำแหน่งของเรื่องการเงินเหมือนกันนะคะการเงินส่วนใหญ่ หมดไปกับเรื่องการกินการใช้ซะส่วนใหญ่นะคะยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะที่ไพ่เห็นรายจ่ายส่วนใหญ่ก็คือจ่ายแบบ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นอะไรแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาที่ไพ่เห็นนะคะอาจจะกินเที่ยวเยอะนะคะพอเวลาสิ้นเดือนมาดูสลิปการที่เราไปซื้อของหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะหมดไปกับของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะเพราะว่าไอ้แบบเนี้ยจุกจุกจิกจิกเนี่ยเหมือนกับซื้อไปเรื่อยๆนะคะแต่ยังไม่ได้อะไรที่อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเหมือนกับเราสิ้นเดือนละเรามาดูนะคะ statement บัตรเครดิตทีนึงอาจจะรู้เลยว่าเราหมดไปกับของที่มันไม่เคยจำเป็นนะก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมก็เท่าที่ดูอย่างนี้ก็ไม่เดือดร้อนนะคะยังใช้ยังจ่ายได้เพียงแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ไพ่ขึ้นมาเห็นเนี่ย ก็ มันก็ไม่ได้เป็นไม่ได้จ่ายไปในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของตำแหน่งความรักบ้างนะคะ ความรักใบนี้นะคะ อย่างที่เคยบอกแล้วเนอะเดี๋ยวคนถามก็บอกว่าถ้าดูไพ่ชุดนี้เนี่ยความรักยังไม่ต้องเน้นเรื่องของความรักหนุ่มสาวนะคะให้เน้นเป็นเรื่องของความรักทั่วๆไปหรือว่าตีความหมายว่าเป็นด้านของความสัมพันธ์ซะมากกว่าความสัมพันธ์เป็นทั้งเพื่อนก็ได้พี่น้องก็ได้คนรักได้เหมือนกันนะคะแต่จะออกมาในแนวเรื่องของ เหมือนกับยังไม่ใช่ความรักอะเป็นเหมือนที่ถ้าลักษณะที่จะไปมากกว่านะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใหญ่เหมือนกันนะคะแต่จะออกแนวเคร่งขรึมนะคะช่วงนี้กับด้านความรักเนี่ยก็คืออาจจะมี งอนกันนะคะหรืออาจจะมีตึงๆใส่กันบ้างนะคะเพราะว่า มันขึ้นมาว่าปัญหาเนี่ย ยังมีปัญหาหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเรากับคู่ของเราเนี่ยคุยกันไม่จบนะคะคุยกันนิดนึงก็จะมีปัญหากระท่อนกระแท่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมักจะมีเรื่องของผู้ใหญ่เช่นกันนะคือปกติใบเดียวมันไม่ใช่หรอกนะคะแต่พอขึ้นมา2ใบอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าไม่ต้องตีว่าเป็นความหมายว่าเป็น พ่อแม่ของฝ่ายตรงข้ามพ่อแม่ของแฟนเราไม่ใช่นะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆเรื่องนะคะระมัดระวังแล้วกันระมัดระวังแล้วกันนะคะเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าเมษเนี่ยหลายใบนะคะที่เขาขึ้นมาว่ามีคนจ้องมองอยู่นะคะไม่ได้ตีว่าจ้องจับผิดนะแต่เหมือนกับเขาก็อาจจะมองเราเป็นพิเศษอะว่าเราผ่านเกณฑ์ไหมถ้าคนนี้จะรับเข้ามาเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนนี้จะเข้ามาอยู่ในวงเพื่อนเราอยู่ในก๊วนเราอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้นะคุณก็อาจจะดูถูกเพ่งเล็งนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าในด้านความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่อาจจะมีแนว คือเหมือนผู้ใหญ่เมตตาก็จริงนะแต่ดิฉันคิดว่าเขาก็จับผิดเราเป็นพิเศษอาจจะมีตึงๆบึ้งบึ้งบ้างนะคะเพราะฉะนั้นอ่อนน้อมเข้าไว้นะคะถ่อมตัวเข้าไว้ผู้ใหญ่ให้คุณนะคะถึงแม้ว่าจะมองจะ ไม่ใช่คำว่าจับผิดนะเพราะจับผิดนี่คือเหมือนจะต้องหาเรื่องใช่ไหมแต่เนี่ยเหมือนผู้ใหญ่เขากำลังดูอยู่ว่าเราเหมาะสมกับสิ่งที่เขาจะมอบให้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ ถ้าในด้านของความสัมพันธ์ของคู่นะคะถ้าในด้านความสัมพันธ์ของคู่เดือนนี้ก็ยังมีเรื่องจุกจิกกวนใจกันอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะก็คือเหมือนกับยังไม่ทันคลิกอ่ะก็แค่มองมองแต่มองไปก็มองมานะแต่ว่ามองแบบมันมีข้อโต้แย้งอยู่ด้วยมีข้อติเตียนอยู่ในความรู้สึกด้วยค่ะว่าเอ๊ะคนนี้เขาจะชอบเราจริงไหมหรือเขาไม่ชอบเราจริงหรือเรายังหาข้อผิดพลาดในตัวเขาเจออยู่นะคะยังไม่ได้ถูกใจซะทีเดียวนะ ถ้าในด้านความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาวนะคะ ทีนี้ไพ่คู่สุดท้ายโอ้โหไพ่ใบนี้มาคู่กับใบนี้เลยนะ แปลว่าเรื่องที่เราจะต้องเจอในช่วงเดือนนี้นะคะยังมีเรื่องที่เหนื่อยอยู่นะคะมีเรื่องที่ต้องจัดการแก้ไขนะคะลักษณะนี้นะคะที่เคยอธิบายไปแล้วว่ามันเป็นไพ่จริงๆแล้วตัวของมันเองมันเป็นไพ่ที่ดีนะคะแต่มันเหมือนกับตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคที่เราต้องก้าวผ่านให้ได้นะคะแล้วต้องทำอย่างเต็มที่ด้วยนะคะจะยืนทอดถอนใจเฉยๆไม่ได้ดูลักษณะหน้าม้าดูม้าอันนี้นะคะเหมือนกับตอนนี้เราจะเจอปัญหาที่เราแบบหาทางออกไม่ได้แก้ไม่ได้ดูลักษณะหน้าม้านะคะดิฉันไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับได้ไหมเห็นไหมคะมาคอตกเลย เราอาจจะรู้สึกว่าปัญหามันยากปัญหามันเหนื่อยแต่จริงๆแล้วไพ่มันบอกว่ามีทางออกนะคะแต่เหมือนกับเราต้องเนี่ยค่ะ สู้เต็มที่สุดแรงเกิดนะคะในทุกๆเรื่องเนี่ยต่อให้มันเป็นงานที่ยากนะคะงานที่หินยังไงก็ตามเนี่ยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งแท้อย่าเพิ่งแบบทอดถอนใจนะคะค่อยๆหาทางแก้ไขเพราะว่าในเดือนนี้จะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจออกไปในแนวของการใช้สติปัญญาซะส่วนใหญ่นะคะต้องแก้ไขให้ดีนะคะวางแผนทีละขั้นทีละตอนนะคะถึงแม้วางแผนดียังไงแล้วก็ตามในโอกาสที่จะเกิดปัญหาก็ยังมีนะ ไพ่ใบสุดท้ายแต่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะไพ่ใบนี้แปลว่าไพ่การวางแผนอย่างที่บอกนะคะเป็นไพ่ของการวางแผนการหาช่องทางการศึกษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอเนี่ยหมายความว่าทางออกของมันน่ะก็คือ เราอาจจะยังมาไม่ถูกทางนักนะคะเราอาจจะมองไปแต่เรายังมองแก้ไขไม่ถูกจุดนะคะไพ่เขาเลยขึ้นมาว่าให้เราศึกษาเรียนรู้นะคะเพราะว่ามันมีไพ่คิดหลายใบนะเดือนนี้ได้มากี่ใบแล้วใบที่1นะคะ ตำแหน่งเจ้าชะตานะคะขึ้นมาแล้วนะคะอย่างไพ่นั่งคิดนี่นะคะ ใบที่2ไปอยู่ในตำแหน่งของการงานนะคะ ใบที่3ตำแหน่งของความรัก ไพ่ใบสรุปก็เป็นไพ่ทำนองเดียวกันนะคะคือการไพ่การใช้ความคิดการวางแผนนะคะ เดือนนี้ นะคะคิดเยอะนิดนึงคิดจนหัวปูดนะคะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะนะคะแต่ว่ามันโชคดีที่ว่าคิดแล้วมันมีทางออกไงต่อให้มันยากมันหินยังไงเนี่ยไพ่เขาขึ้นมาว่าวางแผนดีๆค่อยๆแก้ไปแต่บางทีการแก้ปัญหาเนี่ยนะคะสำหรับเรื่องยากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แก้ปุ๊บหลุดปั๊บนะคะต้องค่อยๆแก้ไปนะคะทีนี้เรามาสรุปไพ่เป็น เซตกันนะคะไพ่เซตแรกไพ่คู่แรกเนี่ยก็จะบอกว่าเดือนนี้เจ้าชะตากำลังคิดวางแผนตัดสินใจอะไรนะคะที่เหมือนจะขยับขยายหรือพยายามที่จะยกตัวเองเนี่ยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะอาจจะมองหางานที่เหมาะกับตัวเองนะคะหารายได้เพิ่มเติมหรือพยายามที่จะสอบแข่งขันก็ได้นะคะเพื่อที่อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนฐานะของเรานะคะให้ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ถามว่ามันก็ต้องวางแผนดีๆเพราะไพ่บอกมาเลยว่ามันมีอุปสรรครออยู่ข้างหน้านะคะ ทีนี้เรื่องของการงานเนี่ยมีไพ่ของผู้ใหญ่ขึ้นมานะคะ ผู้ใหญ่เนี่ย ไม่ได้บอกว่าผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะแต่เขาอาจจะมองเราเป็นพิเศษเพราะว่าจะมอบหมายงานที่สำคัญให้นะคะหรือกำลังจะให้โอกาสอะไรบางอย่างอะแต่กำลังดูพิจารณาว่าเหมาะสมไหมนะคะแล้วสิ่งที่โอกาสที่ได้มาเนี่ยนะคะไพ่มันก็ขึ้นมาด้วยว่าเป็นงานที่ยากนะงานที่ต้องตัดสินใจนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นมาเป็นเรื่องของผลตอบแทนที่ดีหรืออะไรนะคะแต่ว่า ไพ่แนวเนี้ยมันก็จะมาแปลว่างานยากมันก็มาพร้อมกับรายได้ที่ดีนะคะแต่เหมือนกับเขาคุณต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นก่อนนะว่าคุณทำได้นะคะพอเราทำได้เราก็รุ่งไงอย่างที่บอกทำไม่ได้ก็ร่วงไปนะคะ ทีนี้เรื่องของการเงินนะคะการเงินก็ยังมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะให้เข้ามาอีก มากมายอะนะคะแต่ถามว่าทำจัดการได้ไหมยังจัดการได้อยู่นะคะส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องไร้สาระนะคะเรื่องกินกินเที่ยวเที่ยวนะคะ ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนักนะที่ไพ่เห็นนะคะส่วนเรื่องของความรักเดือนนี้ก็อาจจะมีบึ้งตึงกันนิดนึงนะคะหรือว่ามีปัญหาที่ยังไม่เคลียร์กันไม่ลงตัวสำหรับคนที่มองกันอยู่ก็ยังมองกันต่อไปนะยังไม่คลิกนะคะ สิ่งที่ไพ่เห็นโดยภาพรวมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นเดือนนี้ต้องใช้ความคิดนิดนึงนะคะต้องหาทางแก้ไขโดยการเรียนรู้นะคะมันได้กับทุกๆเรื่องอะเราต้องศึกษาเวลาเราเจอปัญหาเราต้องหาต้นตอของมันให้เจอแล้วค่อยๆแก้ไปการอยู่นิ่งๆไม่ช่วยแก้ปัญหานะคะเจอปัญหาให้ลุยเข้าใส่เลยไม่ต้องถอยนะคะแต่การลุยเข้าใส่เนี่ยนะต้องลุยขึ้นอย่างมีแผนการแล้วนะคือเหมือนกับว่าจะลุยละวางพร้อมจะลุยแต่ต้องลุยแบบรู้เส้นทางอะไม่ใช่เดินออกไปแบบลุยแบบสเปะสปะนะคะแล้วแนวโน้มอย่างที่ไพ่บอกว่า วางแผนมาดีโอกาสสำเร็จก็เยอะนะคะ ก็คร่าวๆประมาณแบบนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ